โอ้โหคือเป็นประสบการณ์ที่โคตรมัน โอ้โห ไปดูนี่โอ้โห
ข้างหน้านี่เป็นคลื่นเลยอะ
โอ้โห นี่วันนี้เรามาที่ดูไบซาฟารีก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย เขาก็จะมีให้แบบเลือกว่าเอ้ยจะขี่แบบพวก four wheel ไหมหรือว่าพวก เอ ที วี ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเอ่อพอจบกิจกรรมนี้ถ้าเราไม่เล่นนะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถเพื่อขึ้นไปดูทะเลทรายต่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรถที่เขาใช้ขับพามาทะเลทรายนะ ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถกันดีกว่า ไปเริ่มทัวร์ทะเลทรายกันดีกว่าโอ้โห คือโคตรสนุกนึกว่าเล่น roller coaster อยู่ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็อยู่แบบกลางทะเลทรายของดูไบ นี่อยากให้เห็นอยากให้เห็นทุกคนดูทุกคนดู ก็จะพามาที่แคมป์ตอนกลางคืนเอาไว้สำหรับแบบกินข้าว แล้วก็ เอ่อมาดูโชว์ต่างๆ อันนี้ก็คือรวมอยู่ในทริปแล้วเหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็คือเต็นท์ night safari นะที่เขาพามา นี่ก็จะเป็นจุดแสดงโชว์ อ่า แล้วก็เราหันหมุนให้ดูรอบๆ อ่ะจุดนั้นก็จะเป็นจุดแบบตัก snack บุฟเฟ่นะ แล้วก็มีขี่อูฐข้างนอก ถ้าใครอยากจะไปก็ไปขี่อูฐได้ แล้วก็ตัว beverage นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอาหารในบุฟเฟ่ต์นะ ก็จะเป็นแบบพวกของทอดแล้วก็น้ำจิ้ม อยากบอกคำว่า อร่อยนะ มีทั้งแบบ ไก่เป็นไม้ๆแบบเนี้ย อืม กินกับข้าวก็จะมีความแบบแปลกหน่อยๆเครื่องเทศเยอะมาก แต่ว่าไม่เหม็นนะอร่อย นี่นี่นี่ อร่อยอร่อยอร่อย